นักบุญมารีอา กอแรตตี คริสต์ศักราช 1890 ถึง 1902 พรหมจารีและมรณสักขี ระลึกถึงวันที่ 6 กรกฎาคม เด็กหญิงน้อยๆ อายุเพียง 12 ขวบ ได้ถูกแทงตายด้วยเหล็กแหลม เธอเป็นเหยื่อของความรุนแรงที่โหดร้ายทารุณ มารีอา กอแรตตี เธอเกิดวันที่ 16 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1890 ที่หมู่บ้านโครินันดี จังหวัดอังโกนา ประเทศอิตาลี เป็นบุตรคนที่3ในจำนวนลูกทั้งหมด 6 คนของลุยจิ กอแรตตี ชาวนายากจนที่สุด ได้ย้ายบ้านไปอยู่ใกล้เมือง Nettuno เธอไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เพราะเธอต้องทำงานในทุ่งนา หาเงินมาจุนเจือครอบครัว ถึงแม้เธอจำต้องเสียสละหลายสิ่งในชีวิตประจำวัน ทุกคนเห็นเธอมีความสุข สนุกสนาน ร่าเริง พ่อของเธอได้สิ้นใจด้วยโรคมาลาเรียเมื่อเธออายุได้ 9 ขวบ แม่อัสซุมตาของเธอจำเป็นต้องดูแลลูกๆในทุ่งนา มาริอาจึงได้รับมอบหมายทำหน้าที่เป็นแม่ครัวและแม่บ้านด้วย ในสมัยนั้นเด็กๆรับศีลมหาสนิทไม่ได้ จนกว่าพวกเขาจะมีอายุครบ 12 ปี มาริอามีความศรัทธาต่อศีลศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างเหลือล้น จนพระสงฆ์เจ้าวัดได้อนุญาตให้เธอรับศีลมหาสนิทครั้งแรกเมื่อเธอมีอายุเพียง 11 ปี ในการหารายได้เพิ่มเข้าครอบครัว แม่ของเธอได้ตัดสินใจเอาบ้านส่วนหนึ่งให้ครอบครัว Serenelli เช่า ลูกชายของครอบครัวนี้ชื่อ Alessandro อายุ 18 ปี คิดร้ายต่อมาริอาหลายหน เขาได้ทำไม่ดีไม่ร้ายต่อเธอ แต่เขาทำไม่สำเร็จ เพราะเธอได้ต่อต้านเขาทุกครั้ง บ่ายวันที่ 5 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1902 ขณะที่ทุกคนกำลังทำงานอยู่ในทุ่งนา เขาได้พบมาริอาอยู่คนเดียว จึงชวนเข้าไปในห้องนอน ฉวยโอกาสนั้นข่มขืนเธอ เมื่อเธอไม่ยินยอมและร้องขอความช่วยเหลือ เขาก็โมโหฉุนเฉียว ในอารมณ์ชั่ววูบหนึ่งซึ่งขาดสติสัมปชัญญะ จึงได้ใช้มีดแทงร่างกาย 14 ครั้ง และวิ่งหนีไป เมื่อแม่และพี่น้องกลับจากทำงาน ได้เห็นมาริอานอนจมอยู่ในกองเลือดบนพื้นห้อง ก็รีบนำเธอส่งโรงพยาบาล เธอยอมจบชีวิตเพราะต้องการรักษาความบริสุทธิ์ ก่อนเธอหมดลมหายใจ เธอได้บอกว่าเขาได้พยายามมา2 ครั้งแล้ว แต่ถูกขู่จึงไม่กล้าบอกใคร เธอยกโทษให้ Alessandro และเธออยากเห็นเขาวันหนึ่งในเมืองสวรรค์ เธอสิ้นใจวันที่ 6 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1902 Alessandro ถูกจับกุม ฟ้องศาลดำเนินคดี และถูกตัดสินจำคุก 30 ปี ในตอนแรกเขายังมีจิตใจแข็งกระด้าง 8 ปีต่อมาเขาเล่าว่ามาริอาได้ปรากฏตัวให้เขาเห็นในฝัน เธอสวมชุดสีขาวกำลังเก็บดอกลิลลี่อยู่ในสวน เธอเดินมาใกล้เขาและยิ้มให้ พลางคะยั้นคะยอให้เขารับดอกลิลลี่ในอ้อมแขนของเธอ ขณะที่เขารับดอกไม้จากเธอนั้น ดอกลิลลี่แต่ละดอกได้เปลี่ยนเป็นแสงสีขาว แล้วมาริอาก็จากไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง เขาได้กลับใจและได้เป็นพยานยืนยันถึงคุณธรรมของเธอด้วย เมื่อเขาได้รับอิสรภาพแล้ว เขาได้ไปเยี่ยมคารวะและขอขมาแม่ของมาริอา และบวชเป็นภารดาน้อยกาปูชิน เมื่อวันที่ 27 เมษายน คริสต์ศักราช 1947 สมเด็จพระสันตะปาปาปิโอที่ 12 ได้แต่งตั้งมารีอา กอแรตตี เป็นบุญราศี และอีก 3 ปีต่อมาวันที่ 25 มิถุนายน คริสต์ศักราช 1950 พระสันตะปาปาได้แต่งตั้งมารีอา กอแรตตีเป็นนักบุญ คุณแม่อัสซุมตา อายุได้ 84 ปี พร้อมกับลูกๆอีก 4 คน ได้มีโอกาสร่วมพิธีสถาปนาเป็นนักบุญ รวมทั้ง Alessandro Serenelli เขายังมีชีวิตอยู่ในอาราม และทำงานสวนจนสิ้นใจอย่างสงบในปีคริสต์ศักราช 1970 อายุ 87 ปี ร่างของนักบุญถูกรักษาไว้ในมหาวิหารพระมารดาแห่งพระหรรษทาน และนักบุญมารีอา กอแรตตี ที่ Nettuno ทางใต้กรุงโรม ชีวิตของนักบุญมารีอา กอแรตตี เป็นการเตือนบรรดาหญิงสาวทั้งหลายในวันนี้ ให้รู้จักรักษาป้องกันศักดิ์ศรีและความบริสุทธิ์ของตน ให้พ้นจากผู้ที่ต้องการจะทำลายย่ำยี นักบุญมารีอา กอแรตตี แม้ว่ายังเด็กอายุเพียง 12 ขวบ และเพิ่งได้มีโอกาสรับศีลมหาสนิทเพียง 5 ครั้งเท่านั้น พระบิดาเจ้าสวรรค์ได้ทรงพระกรุณาบันดาลให้พลังอำนาจแห่งความรักของเธอ ส่องแสงสุขใสในตัวเธอแล้ว สำหรับชีวิตของ Alessandro นั้น เนื่องจากอิตาลีไม่มีกฎหมายประหารชีวิตนักโทษ เขาจึงมีโอกาสได้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี มิฉะนั้นคงถูกประหารไปแล้วในขณะที่มีอายุ 18 ปี อาศัยนักบุญมารีอา กอแรตตี เป็นองค์อุปถัมภ์ช่วยเราวิงวอนพระเป็นเจ้า องค์ความดีบริบูรณ์ โปรดให้มนุษยโลกยกเลิกกฎหมายประหารชีวิตนักโทษ และอาศัยแบบอย่างนักบุญมารีอา กอแรตตี ซึ่งเป็นเพียงเด็กหญิงอายุ 12 ขวบ ช่วยให้เรากล้าปฏิเสธกับคนที่มาชักชวนเราไปในทางที่ไม่ดีด้วยความกล้าหาญ ไม่เอา นี่เป็นบาปนะ ขอให้ความรักต่อพระเยซูคริสต์เจ้าในตัวเรา ช่วยเราให้มีพลังที่จะเอาชนะความชั่ว ไม่ยอมแพ้แม้การประจนแม้เล็กๆน้อยๆ และให้เราได้เรียนรู้จักที่จะให้อภัยแก่ผู้ที่ทำไม่ดีกับเรา